Panzer Panzer มี AT กันอยู่ข้างหน้าคุณ
รับทราบครับ
เอ้ยทุกคนอ้อมมาทางผมที่เอ่อทางขวานะตำแหน่งผมอะอ้อมมาได้เคลียร์ เอ่อทุกคน mark infantry ตรงจุด E จุด E ทหารอเมริกาเยอะมากหมู่หนึ่งมันตั้งแนวป้องกัน
ทางซ้ายพี่ทางซ้ายระวังซ้าย ซ้ายเยอะ
อุสนากลาด
จอร์ดมาคือรถถังอะไรครับ
ไอ้มันเป็น AT กันน่ะต้องให้ทหารราบเคลียร์
จอร์ดเห็นสจอร์ดเอ้ยเห็นสจวตคันหนึ่งครับ
อัลฟากับชาลีไปเคลียร์ถนนได้ไหมครับ
ปาระเบิดได้ไหมผมไม่มีนะ
จะพยายามครับ
ไทเกอร์ที่แสงแทนก็ถูกมันทำลายเนี่ย
นาคลาเดินนาคลาเดิน หลังหลังหลังเอ่ออีสอีสอุ้ยชิบหายแล้ว
เห็นทหารออกมาจากทางที่ เอ็น ดับเบิลยู สามร้อยสาม
หมู่เบเกอร์จุดรวมพลจุดใหม่เกิดแล้ว ย้ำอีกครั้งหมู่หมู่จุดรวมพลจุดใหม่ที่กอล์ฟหก
สี่ร้อยหน่อยครับ
ทางที่สามร้อยอาจจะมีทางสูงนะครับแน่ใจ
ดันเข้าได้ไหม
ทิศสามหกทิศสามหกข้างล่างอะมี
ทิศสามหกด้านล่างทิศสามหกด้านล่าง ขอคนคนหนึ่งมาดูทางปีกซ้ายให้ผมหน่อย ไม่ต้องประมาณนี้ไม่ต้องออกไปโล่งๆ โยนระเบิดด้วยนะถ้ามีโยนระเบิดเลยครับ ดาวผมดาว ระวัง Machine gun down machine gun down ดันต่อได้
เอ่อจาก commander จาก commander ที่ไปที่ Eastern Slope ได้เลยครับ
ทราบ หน่วย Able
Commander ครับขอ supply เลยขอ supply เลย
ไปไป
จังหวะนี้ไอเฮดต้องมาแล้ว
โอเคดันลงมาด้านล่างเนินเลยครับ
ลูกหมูใครดูด้วยนะครับเด็กเป็นศัตรูแล้ว
Squad B ครับฝากวาง garrison ได้ไหมเดี๋ยวผมไปข้างหน้าเลย
เอ่อรับทราบ เดี๋ยวผมจะหาหาแนววางก่อน
Squad B Squad B คุณกันตรง Eastern ไว้ก่อนเลยนอกนั้นตรง สี่ร้อยโด
เอ่อทุกคนไปประจำตำแหน่งตรงแถวๆนั้นนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะไปวางจุด garrison สำหรับหมู่ เอ่อหมู่ทหารหมู่อื่น
หน่วย Able ขอแจ้งหน่วย Able จะไปกันที่ Eastern Slope หน่วยอื่นบุกได้
นี่หน่วยเบเกอร์เราจะไปวางจุดรวมพล
เบเกอร์เข้าไปกันจุดใน Eastern Slope ก่อนครับ
เอ่อหน่วยเบเกอร์หน่วยเบเกอร์เช็คแผนที่เอ่อ Eastern Slope โดนตีดันเข้าไปเลย
คุณคุณเลียว front เลยเลียว front เลยตรง Eastern ปล่อยเลยข้างหลัง
เอ่อไม่มี supply นะแถวนี้
ผมก็ไม่รู้ว่า
ใครเป็นใครเป็นหน่วย support อะวางกระสุนให้ผมได้ไหม
ผมสั่งลูกทีมเข้าไปในจุดแล้วนะครับ
ย้ำย้ำนะครับหน่วยเบเกอร์ดันเข้า Eastern Slope รับทราบผมไม่มีมุมยิงอ่ะผมอยู่ที่เปิด
ยิงเข้าไปเลย โล่งมากเลย
หน่วยเบเกอร์ดันเข้าไหมดันเข้าหรือเปล่า
เออ <laughs> ลืมแนะนำอะไรอย่างหนึ่งนะครับถ้าตรงจุดนี้ยังไม่เคลียร์อย่าเพิ่งลง airhead เลย
ได้ได้ได้รับทราบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่น mark ปืนใหญ่เหรอ นั่นนั่น mark ปืนใหญ่หรือเปล่า
เกาอีนะก็ระวังด้วย
เอ่อจุด garrison up ที่ Eastern Slope เรียบร้อยแล้ว
ศัตรูอยู่ตรงแถวเวทอะ อ้าวมามา
เอ่อคุณอะไรเนี่ยคุณจีจีโนซิส จีโอโนซิสไม่รู้อ่านยังไง แนะนำให้ redeploy แล้วมาเกิดก็ได้นะครับ ถ้า
แจ้งครับ
ถ้าคิดไม่อยากเดิน
ขอ recon เคลียร์ปืนใหญ่ข้าศึกหน่อยครับ
ตายครับตายผมตายครับ
อุ้ยเฮียทางขวา เอ่อ west west มีทหารราบ west
ทหารราบที่จะวิ่งมาแถวบ้านที่ผมมาด้วยนะครับ
มีปืนกลยิงมาทาง หนึ่งเก้าศูนย์ ระระวังนะ โยนระเบิด
จุดถูกจุดถูก flank ครับ จุดถูก flank
รับทราบ
โอ้ไปแล้วพอหนุ่ม
เอ squad A คุณไปไหน เรียกเรียกทั้งหมด
เจอ อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเว้ย
กลับไปต เส้นเอคุณเลือกเอาตรงเดียวของตรงเส้นไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
หน่วยหน่วยไอโอเคไหมหน่วยไอโอเคไหม
ไม่ไม่ไม่
reload reload
ปืนใหญ่ก็ลงสนับสนุนข้าศึกที่กำลังบุก
กำลังลงจุดยึดครับ
แถวนี้มีหมอไหม
พบทหารราบจุด pink ทหารเยอรมันที่จุด pink
รีบยึดรีบยึดทีมข้างหน้าน่ะ
ไอ้เริ่มพอลงมีคอนเทนต์เสร็จแล้วลงสตาร์ทหลังใส่
ทหารเยอรมันที่จุด pink เอ่อจุด pink สองห้าห้า หลังก้อนหิน
หมอมาเลย
เอ่อทหารเยอรมันอยู่ใน objective เยอะเลย อยู่ด้านในโคตรเยอะ
ขอบคุณครับ
แนะนำให้ปาระเบิดข้ามไปนะครับ ถ้าถ้ามีอะเดี๋ยวเดี๋ยวทุบ yes